ได้แล้วนะฮะอย่างเนี้ยแล้วก็กลึงเกลียวก็จบฮะ ไม่ถึง20นาทีนะครับจบหนึ่งงาน ไม่ถึง20นาทีครับ งานนี้จบ แล้วรับตังค์เรียบร้อยครับผม <laughs> มาครับผมวันนี้เรามาที่โรงกลึงช่างนิดบ้านหันฮะ วันนี้เรามาเดินงานทำใบพัดเรือฮะ โรงกลึงชุมชนนะครับ ช่างมากไปด้วยประสบการณ์ มากกว่า50ปีเลยทีเดียวครับทำเครื่องกลึงตั้งแต่หนุ่มๆครับตอนนี้60กว่า เรา มาทำใบพัดเรือฮะวันนี้เอาเพลามาทำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลึงปอกกลึงเกลียวนะครับ 0.5 นั้น alignment ของเครื่องกลึงหัวสะบัด เราสามารถที่จะทำ H7 H8 ได้โดยการใช้ตะไบนะครับ กลึงสวม horizontal 7 horizontal 8 H7 H8 นะครับสามารถ คุมงานได้นะครับ เครื่องกลึงนะครับ8ฟุตของต้าสินมือ2นะครับจากไต้หวันนั่นเองครับแน่นอนนะครับเครื่องกลึงเหล่านี้ เราจะมีการ calibrate calibration นั้น ก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับแต่หากใช้บริษัทเข้ามา calibrate นั้น ก็จะมีต้นทุนสูงขึ้นค่าแรงก็สูงขึ้น เราสามารถที่จะ ทำเองได้นะครับโดยช่างผู้ชำนาญงาน มาครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมกอล์ฟอานนท์ครับวันนี้ เอาหางเสือเรือมาทำฮะ เอาหางเสือเรือมาทำนะครับผม เรามาทำ taper นะครับ รูทเพลา taper แล้วก็กลึงเกลียว สำหรับวันนี้เป็น งานเดินสายโรงกลึงครับ หางเสือเรือนะครับท่านใดที่สั่งจองเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะทำให้ อย่างต่อเนื่องเลยแล้วกันครับ ช่างก็เริ่มครับผม กลึงได้ขนาด เพลาที่ต้องการแล้วก็กลึงเกลียวครับผมนะครับอันนี้ปรับ กำลังปรับหัวจับเป็น taper หรือว่าเยื้ององศานะครับเยื้ององศาตามรูฝั่งนี้รูใหญ่ ฝั่งนอกรูเล็กนะครับต้องทำ taper พอใหญ่ นะปรับหัวองศา taper นะครับ ปรับหัวองศา taper เพื่อที่จะให้ใบเสือหางเรือนั้นเข้าได้นะฮะ นะครับแล้วก็จะกลึงเกลียวอัดให้พอดีเพื่อเตรียมให้ใบพัดนี้แตกนี่คือเทคนิคนะครับสำหรับท่านใดนะครับอยู่ชุมแพ หรืออยู่ใกล้เคียงคอนสารนะครับโรงกลึงช่างนิดนี้อยู่บ้านหันค่ายโล8,200นะครับถามได้นะครับแยกบ้านหันโรงกลึงช่างนิดอยู่ไหนครับเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับจากงาน 1,200 ก็จะเหลือ 1,500 อันนี้ โรงกลึงชุมชน และช่างผู้ชำนาญงานไม่ว่าจะเป็นกลึงอัดปอกนะครับแบริ่งต่างๆกลึงเกลียวแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมเครื่องยนต์มีที่นี่ครับราคาพูดคุยกันได้นะไปฮะ ช่างผู้ชำนาญงานครับผม ราคาถูกที่สุดในชุมแพ เชิญได้ที่นี่ครับ14 ฟุต มีครับผม8 ฟุต เครื่องเจาะใหญ่ หรือจะเดินล่องริมมิลลิ่งเครื่องอัด มีที่นี่ครับผมเชื่อมห้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องช่วงล่างเครื่องยนต์ มีที่นี่นะครับมาฮะ สามารถพูดคุยกันได้ที่โรงกลึงช่างนิด นี่เป็นเครือญาติของผมเองไม่แพงมากนักนะครับ ลองมาพูดคุยลองมาสัมผัส H7 H8 หรือว่าหัวสถานนั้นก็ได้ 0.5 หรือต้องการฟิต 0.03 นั้นก็ต้อง กลึงเผื่อ ตะไบขัด และก็กระดาษทรายลูกก็จะได้ H7 H8 อัดเข้านั่นเองปะวันนี้ผมกำนนไปแล้วครับผม ไว้มันโกหกครับพูดแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว <laughs> พูดแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วฮะ <laughs> นี่ฮะหัว taper หัว taper เริ่มแล้วครับผม ครึ่งหัว taper นะ ฮะ เดินงานหัว taper ครับ สำหรับใบพัดเป็น taper นะครับผม เป็น taper มีร่องริมเห็นไหมฮะปอก taper เรียบร้อยยัง ได้หัว taper แล้วก็จะกลึงเกลียวนะครับ อัดให้ค้ำพอดี ขันน็อตเข้าไป ใบพัดจะไม่แตกนะครับ นี่คือช่างผู้ทำงานไม่มี drawing ฮะ เอาแบบหางเสือเรือมาได้เลยเดี๋ยวเทียบ ความโตใส่ร่องริม นี่เองฮะ บอกแล้ว กลึง taper นะครับผม กลึงในแนว horizontal นะครับผมนะฮะ horizontal และ vertical โอเคสวม วับ อีกนิดนึงให้เหลือเผื่อเกลียวนะครับกลึงเกลียวที่สุด เราจะเดิน taper ทั้งสองก่อน การกลึงงานก็ ชำนาญงานนะครับ ทั้งการลับมีด หัวคาบาย การจับงาน การตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ก็ใช้นี่แหละครับผม ไม่มีแน่นเกตนะครับ <laughs> ใช้เข็มแบบบ้านๆนะครับกลึงงานมากว่า 50 ปีเอาลองดูครับผม กลึงงานมากว่า 50 ปี นี่คืองานช่างครับ งานช่างปากต่อปากครับทำดีก็ปากต่อปาก ทำไม่ดีก็ปากต่อปาก เพราะฉะนั้นลองมาสัมผัสครับ ดีแท้ๆที่บอกให้ <laughs> ดีแท้ๆที่คักๆนะครับ ไม่เห็นพูดนี่ค้าขายเก่งมากนะครับผมพูดให้ลูกค้าถอยหลังได้นะครับ <laughs> ผมก็พูดให้ลูกค้าถอยหลังได้นะ เดินผ่านแล้วนะครับ เดินกลับมาถอยหลังซื้อนะครับผมนี่คนไม่พูดแบบนี้แหละจะเจอแน่ <laughs> ปกติค้าขายครับผมนะ ทีนี้ก็มาเปิดโรงกลึง โรงกลึงนี้งาน จะวิ่งเข้ามาหา นะครับ ค้าขายนั้นต้องวิ่งเข้าไปหางานนะครับผม พ่อใหญ่พูดว่าอย่างนั้น การที่จะทำกิจการของตัวเองต้องมีประสบการณ์และมีความเก๋าเก่งนะครับ ได้อย่าง อีกนิดนึงฮะ นิดนึง ถึงจะกลึงเกลียวได้อ้าว นะครับ ถ้ากลึง เกลียวโผล่มาเยอะเกินไปอัดแบริ่งเข้าไปก็จะแตกนะครับ ใบพัดก็จะแตก จะมีความพอดีอยู่นะ ดูกัน หัวคาบายนี้เชื่อมเองนะครับ ทุบๆคาบายมาเชื่อมทองเหลือง <laughs> เดี๋ยวก็เจีย ตามสูตรฮะ <laughs> ไม่ต้องซื้ออะไรคาบายเม็ดครับผม ไม่ต้องซื้อคาบายเม็ดนะ มีเทคนิคกันหมด ได้แล้วนะฮะอย่างเนี้ยแล้วก็กลึงเกลียวก็จบฮะ เป็นไงกันบ้างครับ นี่ช่างผู้ชำนาญงานแล้วก็เป็นงาน พื้นฐานกลึงปอกกลึงเกลียวนะครับเฮ็ดทำ taper เหล่านี้ฮะอันนี้ คือพื้นฐานนะครับสำหรับทำ machine อันขึ้นมานะครับก็จะมี step หรือว่ามีขั้นตอน ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับงานตัดแก๊ส เชื่อมเป็น machine ก็ทำตามสั่งครับก็มีฮะทำตามสั่ง หมายความว่ามีแก๊ส มีปอกให้มีแบบให้ ทำโรตารี่ตีดินนะครับเอามาซ่อมที่นี่หรือว่าทำใหม่ว่าจะมีแบบให้ที่นี้ทำได้หมดนะครับเป็นงานทำตามแบบต้องมีต้นแบบนะครับถ้าทำสิ่งประดิษฐ์นั้น กลไกเทคนิคโครงสร้างนั้นหาคนทำแบบนี้ยากนะครับเพราะมันมีจินตนาการ ดีไซน์แล้วจะเห็นภาพเป็น3มิติ General View จนคิดว่าเครื่องจักรที่จะสร้างขึ้นนั้นมันใช้ได้จริงและขายได้จริงนะแต่สำหรับงานช่างนั้นทำตามแบบที่เอามาให้ไปต่อครับเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเปลี่ยนใบมีดเกลียวแล้วฮะ เปลี่ยนใบมีดเดินเกลียวแล้วครับผม มาแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ กลึงเกลียวต่อ กลึงเกลียวต่อ การปรับหัวเราไม่ต้องดูนะครับเราดูกลึงเกลียวนะ ปรับหัวก็ เป็นภาษาไต้หวันภาษาจีนนะครับไม่มีใครรู้หรอกครับแต่ช่างนั้นรู้หมดนะฮะ <laughs> จับถูกหมดนะครับผมช่างจับถูกหมดนะเป็นภาษาไต้หวันนะครับผมภาษาจีนนะ เกลียวเท่าไหร่ 1.5 ระยะพิษเท่าไหร่นะครับ ช่างจับถูกหมดนะครับผม เป็นภาษาไต้หวันนะฮะ เริ่มนะฮะ เริ่มนะฮะ ไม่ใช่วิศวะเครื่องกลหรอกครับผมป.4 นี่แหละครับผม จัดเลย <laughs> เกลียวเท่าไหร่พ่อใหญ่ 1.7 ป่ะ
เกียว 12
1.2 เดี๋ยว
เกียว12
โอเค 12
เกียว12 สี่หุนสี่หุนเกียว12
1.2 1.25 อันนี้เกลียว4 หุนนะครับ เกลียว 1.25 ได้ยัง
อืม
นิดนึงครับผม ใกล้แล้วครับผม ไม่ถึง20นาทีนะครับจบหนึ่งงาน ไม่ถึง20นาทีครับ งานนี้จบ แล้วรับตังค์เรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผม ไม่ถึง20นาทีครับจบครับผมนะฮะ ถ้างานนะครับไม่เยอะก็สามารถรอรับได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับกลึงปอกกลึงเพลา horizontal หรือว่า vertical เครื่องกลึงนั้นทำได้อยู่แล้วนะครับหากเป็นงาน เชื่อมขาอย่างจับพิเศษนะครับ ก็ต้องรอเวลาหน่อยนะฮะหาผม ไปโชคดีทุกท่านครับวันนี้ โรงกลึงช่างนิดยินดีต้อนรับครับบ้านหันนะครับบ้านหัน